บอยเขมรดูเอาเด้อนี่ เที่ยวประเทศไทยนี่เอเชียเทคนี่บอยเขมรเห็นเอเชียเทคไหม บอยเขมรรู้จักเอเชียเทคไหมเนี่ย เขามาเที่ยวกันเยอะมากเลยเนี่ย โอ้โหเห็นไหมบอย สุดยอดมากเลยเนี่ย บอยเขมรเห็นไหมครับ เงินเงินทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ย เงินของประเทศไทยเนี่ยบอยเห็นไหมครับเยอะมากมากเลย เดี๋ยวจะพาดูพาย่างพาชมไปเลยเนาะ มาเลเซียท่านผู้ชม อันนี้เป็นมาเลเซียแน่ๆเลยนะโอ้โห พระเจ้าเดินมาเยอะมากเลยใส่เสื้อแบบนี้เลย เยอะมากมากเลยเห็นไหมครับ น่าจะถึงสามร้อยคนนะนะโอ้โห นี่แหละครับ เจ้าพระยาปรีเชษฐ์ เรือดินเนอร์ประเทศไทย <laughs> เขาเจ้าเลี้ยวเบิ่ง สาวสวยน่ารักมากเลย เขาเจ้าก็ถ่ายรูปกันใหญ่เลยเด้อท่านผู้ชมเนาะ อันนี้น่าจะเป็นคนอินโดนีเซีย หรือว่าฟิลิปปินส์ เห็นไหมครับเขาเจ้าเดินกันใหญ่เลยนะ เที่ยวเรือไทยเป็นแบบนี้เอง สบายดีครับท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านเคยไทยมาแล้วเคยไทยมาแล้ว มื้อนี้วันนี้เคยไทยพามาเที่ยวเอเชียทิกท่านผู้ชมเอเชียทิก ที่ว่ามีซิงซ่าสวรรค์ใหญ่มากๆเลยนะ ตอนนี้ฝนกำลังจะตกท่านผู้ชมเห็นไหมครับฝนจะตกผ้ามืด มัวดินเลยเนี่ยโอ้โห เคยเคยจะใช่ตา คลิปนี้เคยจะถ่ายคลิปทันบ่เนาะท่านผู้ชมเนาะเคยจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อมื้อนี้ก็เป็นวันพุธเนาะ ไม่ต้องเอาอะไรใจห่างไปรับชมกันเลยท่านผู้ชมรีบรีบหน่อยฝนจะตกโอ้โห รับชมกันเลย วันพุธคนมาเที่ยวเอเชียทิกนี่ก็เยอะมากพอสมควรท่านผู้ชมเห็นไหมครับเขาเจ้าก็ถ่ายรูปกันใหญ่เลยนะ โอ้โห ฝนก็จะตก ห้าร้อยบาทค่าตัวซิงซ่าสวรรค์ ไทยก็ยังบ่ทันขี่จักเถื่อเด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้จะเป็นผีกระสือเนาะ ผีกระสือ แล้วก็อันนี้จะเป็นแมงมุมยักษ์ อยู่บ้านผีสิงนี่ท่านผู้ชม บ้านผีสิง นี่แหละครับชิงช้าสวรรค์เอเชียทิก สวยงามมากๆเลยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ สวยงามมากๆสวยงามเกินไปหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห สุดยอดมากความสวยงาม แล้วก็มาดูเนี่ยร้านเหล้าเนี่ย ร้านเหล้าเนี่ยร้านดื่มเนี่ย สวยงามมากแล้วก็จะเห็นเรือใบโบราณด้วยท่านผู้ชม แล้วก็จะเห็นสาวๆมาถ่ายรูปกันใหญ่เลยแล้วก็จะเห็นเรือดินเนอร์ด้วยท่านผู้ชม เจ้าพระยาปิดเซต อยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็จะเห็นตึกสูงๆสวยๆงามๆด้วย แล้วก็จะเห็น แม่น้ำเจ้าพระยาที่ว่าสวยงามสวยงาม เห็นไหมครับ คนฝรั่งก็มานั่งดูกันตรงนี้มานั่งเล่นเนาะ ตรงนี้จะมีตึกสูงสวยงามมากๆเลยเด้อท่านผู้ชมด้วยนี่ เห็นไหมครับ โอ้โห ทางนี้ก็จะเป็นเรือด่วนเจ้าพระยา วันก่อนไฟไหม้เรือแต่เคยไปไทยบริมาเนาะ ชิงช้ามาหมุนเอเชียทิกท่านผู้ชมเห็นไหมครับกำลังหมุนอยู่เลยเนี่ย โอ้สาวสวยมาถ่ายรูปด้วย นี่แหละครับเที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทยเอเชียทิก บอยเขมรดูเอาเด้อนี่ เที่ยวประเทศไทยนี่เอเชียทิกนี่บอยเขมรเห็นเอเชียทิกไหม บอยเขมรรู้จักเอเชียทิกไหมเนี่ย เขามาเที่ยวกันเยอะมากเลยเนี่ย โอ้โหเห็นไหมบอย สุดยอดมากเลยเนี่ย บอยเขมรเห็นไหมครับ เงินเงินทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ย เงินของประเทศไทยเนี่ยบอยเห็นไหมครับเยอะมากมากเลย เดี๋ยวจะพาดูพาย่างพาชมไปเลยเนาะ เที่ยวเอเชียทิกวันนี้ก็เยอะมากเหมือนกัน เรือดินเนอร์ โอ้โห เขาเจ้าก็ต่อแถวกันยาวเหยียดเลย ก็จะหลายคนมากๆ สามพัน สี่พัน คนมีแน่ โอ้โห ฝรั่งก็พาแฟนสาวมาเที่ยว สาวสวยเยอะมากวันนี้ เที่ยวเรือประเทศไทยเป็นแบบนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อเห็นไหมครับ มันก็จะมีร้านอาหารร้านเหล้า คนไทยเปิดให้ต่างชาติมาเที่ยว เห็นไหมครับ เที่ยวกันเยอะแบบนี้เลยเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย ฝนก็จะตก โอ้โหเยอะมากๆประเทศไทยทำได้ยังไงเนี่ย ต่างชาติมาเที่ยวได้ยังไงเนี่ย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับโอ้โหเยอะมากเลย ท่าเรือที่หนึ่งแล้วก็เดินมาท่าเรือที่สองแล้วเนี่ย เอเชียเทค เห็นไหมครับ โอ้โหแถวยาวมากๆเลย เนี่ยทางนี้จะเป็นหางแถวท่าเรือที่หนึ่งนะเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ หางแถวท่าเรือที่หนึ่ง ถ้าเดินต่อไปก็จะเป็นท่าเรือที่สอง ท่าเรือที่สองเอเชียเทคเห็นไหมครับ ท่าเรือที่สองเอเชียเทค ทางนี้ก็จะเป็นท่าเรือที่หนึ่งเอเชียเทค โอ้โหเห็นไหมครับเที่ยวกันเยอะมากเลย ร้านเหล้าก็ขายดีมากเลย ฝรั่งนั่งกินอยู่ท่านผู้ชม เดี๋ยวก็จะถ่ายด่วนๆหน่อย ฝนจะตกท่านผู้ชม ประเทศไทย ไม่ใช่แค่ท่าท่าเรือนะเนี่ยภูเขาทะเลก็เยอะเหมือนกัน การเที่ยวไทยรอบรอบประเทศ ทั่วประเทศ นี่ครับเห็นไหมครับเดินมาใหญ่เลยนะ โอ้ คนประเทศไหนท่านผู้ชมเนี่ย คนประเทศนี้ ประเทศใดเนาะท่านผู้ชมเนาะ น่าจะเป็นคนญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีเนี่ย ใส่เสื้อนี่เยอะมากเลยท่านผู้ชมเห็นไหมเดินมาเป็นทีมเลย มาเลเซียท่านผู้ชม อันนี้เป็นมาเลเซียแน่ๆเลยนะโอ้โห พระเจ้าเดินมาเยอะมากเลยใส่เสื้อแบบนี้เลย เยอะมากมากเลยเห็นไหมครับ น่าจะถึงสามร้อยคนเลยนะโอ้โห น่าจะถึงสามร้อยคนแน่ๆโอ้โห แถวยาวมากเลยเห็นไหมครับ มาเลเซีย ใส่เสื้อสีดำนี่ท่านผู้ชมแก้งเสื้อสีดำนี่ เยอะมากเลย แล้วก็มาเรือมาดูเรือดินเนอร์ท่านผู้ชมเจ้าพระยาปิดเศษนะ โอ้ฝนก็จะตก เยอะมากเลย
มาเด้อซีโอเอ้ย
โอ้โห นี่แหละครับ เรือดินเนอร์ก็กำลังเข้ามา มารับนักท่องเที่ยวท่าเรือที่สองเอเชียทิกท่านผู้ชม ตอนนี้ฝนก็จะตกนักท่องเที่ยวก็เดินลงเรือดินเนอร์เจ้าพระยาปรินเซสแล้วแต่เขายังบ่ฮู้ว่าเป็นเบอร์ใดท่านผู้ชมเห็นไหมครับกำลังเริ่มทยอยเดินลงไปแล้วเนี่ย โอ้โห เจ้าพระยาปรินเซสนะเนี่ย เรือลำนี้ก็สามร้อยหกสิบคนเนี่ยเรือดินเนอร์ แถวยาวเหยียดมากเลยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เจ้าก็ถ่ายรูปกันใหญ่เลยท่านผู้ชมเลย นี่แหละครับ เจ้าพระยาปรินเซส เรือดินเนอร์ประเทศไทย <laughs> เขาเจ้าเลี้ยวเบิ่ง สาวสวยน่ารักมากเลย เขาเจ้าก็ถ่ายรูปกันใหญ่เลยเด้อท่านผู้ชมเนาะ สามร้อยหกสิบคนวันนี้ฝนตก แน่ๆผ้ามืดมัวดินมาแล้วเนี่ย เที่ยวเรือประเทศไทย โอ้โห <laughs> นี่แหละครับเริ่มทยอยเดินมาแล้วครับ เยอะมากๆเลย อันนี้น่าจะเป็นคนอินโดนีเซีย หรือว่าฟิลิปปินส์ เห็นไหมครับเขาเจ้าเดินกันใหญ่เลยเนี่ย เที่ยวเรือไทยเป็นแบบนี้เอง ฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย เขาใช้คอว่าสองประเทศเด้อเนี่ย เพราะว่าผ้าคลุมหัวเนี่ย อุ้ยสาว สาวดู <laughs> นี่แหละครับเขาใส่ผ้าคลุมหัวเยอะมากเลยเนี่ย ช่วยบอกหน่อย เนี่ยก็จะเป็นทีมงานอันนี้ลงมาอีกท่านผู้ชมเนี่ยเสื้อสีดำเนี่ย โอ้โหลงเม็ดแล้วท่านผู้ชมเนี่ย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมครับ เริ่มเดินมาแล้วเนี่ยทีมงานเนี่ย ต้องน่ารักมากเลยเนี่ยเห็นไหมครับ โอ้โห อุ้มลูกมาด้วยพาลูกมาเที่ยวนะ นี่แหละครับเขามาเที่ยวเรือ ดินเนอร์ เที่ยวยาบิดเศษเนี่ยมาเมาเลยเนี่ยน่าจะถึงสามร้อยคนเนี่ยท่านผู้ชม โอ้โห ต่างชาติก็มีแกมแต่บ่หลายปานใดนี่ทีมงานเสื้อสีดำเนี่ย ฟิลิปปินส์ก็อินโดนีเซียเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ โอ้โห เดินกันใหญ่เลยเนี่ยเขามาเป็นทัวร์เลยเนี่ย สุดยอดมากเลย การเที่ยวไทยเห็นไหมครับ